วาดง่ายใน Ai เน้นง่ายไม่คิดเยอะ อ่าคลิปนี้นะครับเราจะมาวาดเป็นระฆังนะครับ ระฆังคริสต์มาสนะครับผมอ่าเราเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ เอาเป็นสี่เหลี่ยมมนนะครับนะ สี่เหลี่ยมมนวาดให้มันเป็นมุมที่โค้งเลยแบบนี้เป็นรูปทรงแคปซูล นะครับอ่าถ้าคุณวาดไปแล้ว นะครับ มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้หรือ มันเป็นมุมมนที่แบบ ยังยังมนไม่สุดอะนะครับ ในขณะที่ลากนะยังยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับคุณก็กดลูกศรขวามือไปแบบนี้ นะครับอ่า นะประมาณนี้นะครับขนาดประมาณนี้ นะแล้วก็ ผมเปิด Swatch Panel ขึ้นมานะครับเอาเป็นสี สีนี้ ออกส้มๆหน่อยนะครับ อ่านะครับสโตรกไม่เอา นะครับแบบนี้ นะครับจากนั้นให้ไปใช้ยางลบนะครับตัวนี้ยางลบ อ่าหรือว่ากด Shift E ก็ได้นะครับผม นะปาด ลบครึ่งหนึ่งออกไปนะครับลบครึ่งล่างนะผมกด Alternate ค้างเอาไว้แล้วก็ลากคลุมมาตั้งแต่ด้านล่างเลยครับ ขึ้นไปให้ถึง เอาเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่า ให้คุณไปที่ Object นะครับ Path นะครับ Add Anchor Point นะครับ ปึ๊บอ่ามันจะมี จุด Anchor Point นะครับ เติมขึ้นมาบนบน Segment นะครับตรงกลางในแต่ละ Segment เห็นไหมตอนแรกไม่มี ตอนแรกเป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง Object Path Add Anchor Point นะครับ อุ้ย อ่านะครับให้คุณใช้ลูกศรขาวลากคลุมสองจุด Anchor Point สองจุดนี้ นะครับลากคลุมไป นะคุณก็อาจจะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำให้มันโค้ง ทีนี้คุณก็คลิกสองจุดนี้ นะครับ อืมตอนนี้เราอยู่ที่ลูกศรขาวนะอย่าลืมนะครับมากด S หนึ่งที แล้วคุณก็ลากออกไปด้านข้างครับคลิกค้างลากออกไปด้านข้างแบบนี้ พอคุณ ดึงออกมาแล้วนะครับนะให้ยกเลิกคำสั่ง นะเพราะว่าคำสั่งมันยังค้างอยู่นะเดี๋ยวเวลาคุณไปคลิกจุดอื่นเนี่ย มันจะเพี้ยนเอา นะครับผมเอากดตัว V ไปหนึ่งทีครับอืมแล้วก็กดตัว A อีกหนึ่งทีลากคลุมสองจุดนี้ ใช้ Live Corner นะครับปรับให้มันโค้งแบบนี้ อืม เดี๋ยวผมจัดอันนี้ให้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ horizontal align center vertical align center นะ แล้วคุณก็วาดวงกลมนะครับเนี่ยผมวาดจากตรงกลางของระฆังเลยนะครับนะเล็งจากจุดนี้เลยนะครับ อืม อันนี้เราอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะเปลี่ยนสีไป ให้มันเข้มขึ้นนิดนึง โอเคนะครับเอาไปซ้อนไว้ข้างหลังนะครับ Control บอใบไม้ปุ๊บ นะครับอาอาจจะ Copy วงกลมอันนี้นะครับขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้ว เลื่อนขึ้นไปให้มันตรงนะครับแต่เอาไว้ด้านบน นะครับ ย่อให้มันเล็กลงนะครับ Shift Alternate นะครับอืม ทำให้เป็นห่วงใช่ไหมเป็นห่วงก็ Shift X นะครับ Shift X ไป แล้วก็ไปที่ Weight นะครับ Weight ปึ๊บ อืม อ่ะทีนี้คุณก็วาดเป็น สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมบางๆเลยแนวนอน นะครับแบบนี้ นะแล้วก็ Copy มานะครับคู่กันเลยแบบนี้ นะครับอ่า ผมเลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับประมาณนี้นะครับแล้วคุณก็เลือกตัวระฆังเอาไว้กับทั้งสองเส้น นะครับกด Shift M นะครับแล้วก็กด Alternate ค้างเอาไว้ นะครับ นะบวกจะเป็นลบ นะครับผมแล้วคุณก็ลากปาดข้างนอกเนี่ยเพื่อตัดชิ้นด้านนอกเนี่ยออกไปนะครับแบบนี้ นะครับจากนั้นให้กดตัว V นะครับเป็นการยกเลิกคำสั่งนี้ไปก่อน นะครับมาทีนี้ก็ ไปทำเงานะครับทำเงา เลือกชิ้นนี้เอาไว้นะครับนะ กด Ctrl C Ctrl F นะครับ นะครับก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้ ถูกไหม วาดเป็นวงกลมนะครับวาดวงกลมทับ อ่าแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะ เลือกวงกลมแล้วก็ชิ้นไอตัวระฆังเนี่ยเอาไว้นะครับ นะ ไปที่ minus front นะครับ อยู่ใน Pathfinder นะครับ Pathfinder minus โอ้ย minus front นะครับตัวนี้ปุ๊บ นะครับมันก็จะเป็นเสี้ยวแบบนี้นะครับ ไปใช้สีดำนะครับปรับ opacity นะครับให้มันจางๆหน่อยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ โอ้หนาไปนะครับเอา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อืม นะแล้วคุณก็วาดวงกลมอันเล็กๆนะครับมาไว้บริเวณนี้นะครับ อ่าเป็นไฮไลท์นะครับนิดนึง อืม นี่เอาใส่เป็นสีเหลืองก็ได้ครับ สีเหลือง อ่า ปรับให้มัน opacity ให้มันลดลงก็ได้ หรือจริงๆแล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะ นะครับ หรือเหลืองอ่อนๆหน่อยก็ได้ครับ อันนี้อาจจะดูสดไปหน่อย แต่จริงก็แล้วแต่นะครับ ผมปรับให้มันเป็นเหลืองอ่อนนิดนึง อ่า โอเค ตรงนี้วงกลมตรงนี้นะครับ ผมจะทำให้เป็นเงาด้วยนะครับ อ่า ผมดึงออกมาก่อน อ่า นะครับ แล้วก็ อ่า copy วงกลมขึ้นมานะครับ Ctrl C Ctrl F แล้วคุณก็ย้ายไปตำแหน่งนี้บริเวณนี้นะครับ เลือกทั้งคู่นะครับ กด Shift M Alternate ค้าง แล้วก็คลิก อันเนี้ยนะครับ ตัดออกไป กดตัว V หนึ่งที นำแล้วคลิกด้านนอกไปก่อน แล้วก็มาเลือกชิ้นนี้ มันจะซ้อนกันอยู่เห็นไหมนะครับ นะ เลือกชิ้นนี้แล้วก็ ปรับให้มันเข้ม นะครับ อาจจะกรุ๊ปเอาไว้เลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ผมทำเงาเมื่อกี้ ผมใช้ minus front ใช่ไหม อันเนี้ยผมใช้ ผมไม่ได้ใช้ minus front ผมใช้เป็น กด Shift M ก็คือเป็น Shape Builder นะครับนะ จริงๆมันใช้ได้ทั้งสองวิธีนะ ผมแค่ จะแสดงตัวอย่างให้เห็นว่า มันใช้ได้ทั้งคู่ นะครับ อืม นะครับ เราก็จะได้ระฆังอย่างง่ายมาแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เลือกทั้งหมดไปคลิกขวากรุ๊ปให้เป็นกรุ๊ปเดียวกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ